ชีวิตล่าสุด เลเซอร์ เอกรัตน์ พลาดมีลูกจนขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง เลเซอร์ เอกรัตน์ อดีตเด็กปั๊มของอุ๊บวิริยะ อนาคตดับเพราะทำผู้หญิงท้อง จากพระเอกดาวรุ่ง กลายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ล่าสุดแฟนคลับเผย เลเซอร์หันไปทำอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย หลังจากที่มีปริศนาคำทายออกมาให้ขาเผือกได้สืบกันว่า พระเอกดาวรุ่งช่องน้อยสีหมดอนาคต เพราะทำผู้หญิงท้อง ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เฉลยว่าหนุ่มคนดังกล่าวคือเลเซอร์เอกรัตน์ ไต่อรุณ อดีตเด็กปั๊มในสังกัดของตัวเอง งานนี้ทำให้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวมากมาย โดยบางคนก็ถามว่า ตอนนี้น้องเขาไปทำอาชีพอะไร ทางด้านอุ๊บก็เข้ามาตอบว่าขี่วินมอเตอร์ไซค์ แต่ก็มีอีกคนเข้ามาเสริมว่า เลเซอร์ไม่ได้ขี่วินแต่เป็นรปภ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อุ๊บวิริยะได้โพสต์ข้อความอีกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้ง สิบ ปีที่แล้ว แต่ยังเป็นกระแสเป็นข่าวได้ ยอมคนเล่นข่าว ตนไม่ได้ต้องการประจานหรือขุดคุยอะไร แต่อยากให้เป็นข้อเตือน ข้อคิดและอุทาหรณ์สอนเด็กๆรุ่นใหม่ๆ ที่จะเข้าวงการมากกว่า ชีวิตคนพลิกผันได้ตลอดจริงๆ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หากใครยังจำกันได้ ช่อง สาม กำลังจะมีพระเอกใหม่ชื่อเลเซอร์เอกรัตน์ไต่อรุณ ดีกรีมิสเตอร์ไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนแรกของประเทศไทย โดยนักปั้นดัง อุ๊บวิริยะ พาเข้าไปเซ็นสัญญากับค่ายทีวีซีน ของปิ่นณัฐนันท์ ชวีวงศ์ เป็นดารารุ่นรุ่นเดียวกับสุรินทร์คารวุฒิ ขณะที่ใน เฟซบุ๊ก ของเลเซอร์ปัจจุบันยังมีแววความหล่อ ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ ซึ่งก็มีคนมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่า ถ้าคิดถูก ป่านนี้เป็นดาวไปแล้ว เลเซอร์ก็ได้มาตอบกลับว่า ครับ ผมคิดผิดตั้งแต่ก้าวออกมาแล้วครับ กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ผมจะกลับตัวเป็นคนดี จะไม่ทำอะไรไม่ดีอีกแล้วครับ จะมีใครให้อภัยหรือไม่ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเลเซอร์ด้วยนะคะ